สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปอยุธยากันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ไปกันเลย
ไปเหมือนกันครับ ก่อนออกเดินทางเรา มีแบตอยู่ 98% นะคะ วิ่งได้กี่กิโลครับ
นี่ไง323 กิโล
333 กิโล
เอ้ย333
333 กิโล เราจะวิ่งเส้นไหนคะเนี่ย
บ้านบึง
บ้านบึงแล้วไปขึ้นมอเตอร์เวย์
ใช่ครับ
นะคะ โปรดติดตามเรานะคะ ว่าเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เราวิ่งมากี่กิโลแล้วคะเนี่ย
นี่ไง 78 กิโล78
รถเยอะมาก
กิโล เหลือ 76%
โอ้รถติดมาก
เราจะขึ้นมอเตอร์เวย์ตรงนี้ บ้านบึง ครับเลี้ยวตรงนี้ เข้าสาย 7ก็ไปต่อสาย 9ก็จะถึงพระนครศรีอยุธยา เส้นทางง่ายๆนิดเดียวเราเอ็มพาร์ทครั้งแรกในรอบ 5 ปีนะครับ ตั้งแต่ อาจจะ 5 ถึง 6 ปีแล้ว
เราไม่ได้เข้ามาเลย
ไม่เข้ามาเลย
เข้ากรุงเทพ
เรามีเวลาอีก 45 นาที
วันนี้อากาศดีนะคะเนี่ย ไม่มีแดดแล้วแดดหายไปแล้วเมื่อเช้าแดดจ้าเลย
ถ้าเราไม่ได้ชาร์จเราก็จะไปต่อเลยนะครับ เราจะชาร์จขากลับอย่างเดียวคิดว่าน่าจะพออยู่
เราจองไว้ 11 โมง
11 โมง
เราไม่ทัน
ก็มีโอกาสทัน
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะไปพาไปเที่ยวที่ไหน
เพราะว่าเราวิ่ง 120 อยู่แล้วจะ 120 ได้ไหม ข้างหน้าเขาไม่ค่อย120กับเรานะ ครั้งแรกในมอเตอร์เวย์กับ MG EP
MG EP
106 107
เราเคยวิ่งที่แม็กซ์สุด เท่าไหร่คะ
ตรงทางโล่งๆนะ
ไม่มีรถเลยนะ
ไม่มีรถเลยแบบปลอดภัยเลย 175
175
ยังไม่สุดเลย
แล้วพอเหยียบแล้วมันรู้สึกยังไงบ้าง
เนี่ยก็รู้สึกเหมือนตอน 120 เลยนะ
รู้สึกแบบรถโคลงเคงโคลงเคงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
อ๋อ
เนี่ยรู้สึกเนี่ยมันก็จะมีลมเข้าแบบ
ก็คือลมกระแทกแรง จะได้ยินเสียงลมมากจะได้ยินเสียงลมชัด
แต่101ไม่ค่อยได้ยินนะ เริ่มได้ยินตอน 120คือ 120ก็ไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะ แบตอะไม่ค่อยยุบลงเท่าไหร่ แต่ตอนที่ลองเหยียบแบบ 104 100อะไร รู้สึกมันยุบแรง
ด่านที่ 2นะคะ
ลุก
ด่านลาดกระบัง
นิดเดียว 55 บาท ถนน กาญจนาภิเษก สาย 9จะไปกันที่ บางปะอิน วัดเสียว วัดเสียว อันนี้ที่มาทำใหม่ชีวิตติดระยองไม่เคยมากรุงเทพ มี3ช่องแต่ก่อนเอ็มพัทไม่ติดนะครับ ตอนนี้ติดมาก
ติดมาก
เรารถป้ายแดงด้วยเราไป M4 ไม่ได้แน่นอน
M4 ว่างนะคะ M4 เราทำมา หลายปีแล้วค่ะ เพิ่งได้ใช้นี่แหละเข้ากลุ่มผ่านไปประมาณ6 ปี อันนี้เราไปเปลี่ยนตัวใหม่มานะคะเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่มา ไม่เอี่ยมค่ะไม่ได้ใช้
ออกมาช้ารถติด
ด่านสุดท้ายนะคะ ด่านธัญบุรี
ก็ปั๊มนี้นะครับแต่เรามาไม่ทันเวลา
Baby, baby,
มาชาร์จ
มาชาร์จไม่ทัน
bell, bell,
เราก็ไปชาร์จ
yay.
เรามาไม่ทันนะคะตอนนี้เราจะมาชาร์จไททู นิดหน่อย มีฝนมาแล้วค่ะเราถึงกันแล้วนะชาร์จแบตเสร็จแล้ว ไปจิ้มนิดนึง
เซ็นทรัลพัทยาถึงเซ็นทรัลละ เซ็นทรัล
กี่กิโลถึงวัดใหญ่ชัยมงคลคะเนี่ย
4 โล
ห่างจากเซ็นทรัล4
เนี่
กิโลอ่ะ
ยไปหมดเลยนะ
อ๋อ
อุทยานแห่งชาติ แม่บ้านเจดี
วิธีการนะ ตอนนี้ฝนตก
บ้านเรา
เราถึงไหนแล้วคะ
ถึง วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ
ครับ ต้นไม้ บ้านดีลูก โอเคโอ้ เดินเองก็ได้บุญนะเนี่ย เดินรอบเจดีย์หนึ่งรอบ วน วน วน
ไม่มีอะไรอ่ะ
ถ้าบ้านเห็นพูดเห็นเจดีย์หักไหม เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก็ได้
อันนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
นี่ไงวัดเนี่ย
วัดพนั
วัดพนัญเชิงวิหาร
วร
เออเชิงวร
วิหาร ถึงแล้ว
นี่ไงถึง
300-400 เมตรถึงแล้ว
เขาเรียกบึงพระราม เดินดูได้อย่างเดียวนะ ช้าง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  โอ้ ปันดูช้าง
ใหญ่มาก
อู้ไม่ใช่ช้างเต็มขนาดนั้นหรอก
ที่เราจองตอนไหน 5 โมงเย็น กดเช็คอิน เด็กๆอยู่ เดี๋ยวเข้ามา ลงไปเดิมนะ บ๊ายบายวัดสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายแล้ว
ได้นับไม่กี่วัด แต่อันนี้คือวัด
เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย